การแข่งขันวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันสิบหก นะครับ รอบชิงชนะเลิศเป็นเวิลด์กรังด์ปรีซ์ไฟนอลแหละครับ ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก เกมนัดแรกไทยอันดับ สิบสาม ของโลกครับ ได้สิทธิ์แข่งขันในฐานะเจ้าภาพเจอกับบราซิลทีมอันดับ สาม ของโลก บราซิลก็อาศัยความสูงใหญ่และก็ การตีหัวเสารวมถึงบอลเร็วครับทำแต้มต่อเนื่อง แม้ไทยจะพยายามแก้เกมครับ เซตแรกนั้นสูสีเสมอกันที่ ยี่สิบสองต่อยี่สิบสอง คะแนนแต่ว่าบราซิลก็แซงชนะไปได้ครับ และหลังจากนั้นบราซิลจับทางผู้เล่นไทยได้แล้วก็ชนะไป สาม เซตรวดเลยนะครับ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก สิบหกต่อยี่สิบห้า และ สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า โดยหลังเกมการแข่งขันนั้นปลื้มจิตก็ให้สัมภาษณ์ว่าบราซิลแข็งแกร่งมากครับทำให้เล่นได้ยาก แต่ว่ายืนยันว่าเกมกับรัสเซียจะทำให้ดีกว่านี้นะครับขณะที่โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรก็ยอมรับว่าเกมนี้ยังมีข้อผิดพลาด โดยเฉพาะการรับเสิร์ฟแรกแล้วก็การตบบอลเร็วที่ต้องเร่งแก้ไข ส่วนเกมของรัสเซียนั้นจะพยายามดึงฟอร์มของผู้เล่นออกมาให้ได้ดีที่สุดนะครับ
จากจาก เริ่มเริ่มต้นในการแข่งขันนะคะ แล้วก็ทำในทำได้ดีในเซตแรกนะคะหน่อมคิดว่าเพราะว่า เราเราสามารถเปิดเกมรุกได้ได้เยอะ แล้วเราก็ทำได้ดี แต่ว่าพอมาเซตสองเซตสามเนี่ยเราเราไม่สามารถสกัดกั้นเขาได้
การรับเสิร์ฟที่จะจะเข้าไปสู่ใน setter zone เนี่ยบางจังหวะเราทำได้ยังไม่ perfect มากนักนะครับแล้วก็การรับตบนะครับแล้วการลุกกลับในวันนี้เนี่ยการรับตบและการลุกกลับเนี่ยเรา ใช้บอลเร็วเนี่ยน้อยไปนิดนึงนะครับแล้วก็โอกาสเพราะว่าการรับตบมาที่ setter zone ที่จะเปิดบอลเร็วเนี่ยเราทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก
สำหรับเกมที่สองของไทยนะครับก็จะเจอกับรัสเซียทีมอันดับสี่ของโลกในวันศุกร์นี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาเช่นเดิมนะครับ ซึ่งหากใครอยากจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต้องเก็บชัยชนะให้ได้เท่านั้นนะครับ ใครที่ไม่มีตั๋วชมการแข่งขันนะครับ ก็ไปที่สนามได้นะครับ ที่สนามนั้นมีจอขนาดยักษ์ให้ได้ร่วมเชียร์กันละครับ
จากจาก